สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมอยู่กับเป็ดขี้เหร่นะครับท่านผู้ชม อยู่กับเป็ดขี้เหร่วันนี้กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจให้ผมด้วยครับ ในอาคอนาคตหน้าแล้ว คุณ Arthh start อยู่ไหนก็ไม่รู้ อยู่นี่ไง นี่นะวันนี้เออแค่มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชม อืม แต่ก็ ก็อยากกดติดตามอยู่นะ งั้นกดคอมเมนต์ให้ผมด้วย เป็ดขี้เหร่จะดูด้วยนะครับท่านผู้ชม งั้น bye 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 bye.